ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้เป็นวันที่ 20 วันเสาร์ เดี๋ยววันนี้จะพาญาติโยมไปเยี่ยมชมสถานที่วัดบางน้ำผึ้งในช่วงวันเสาร์อาทิตย์มีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ไป ยัง เดี๋ยว ช่วงนี้ ช่วงวันเสาร์ นี่มีวันนี้ จะมีโยมมาถวายสังฆทาน ตอนเช้าทางวัดเราจะมีจัด สถานที่ให้ รับสังฆทาน แด่ญาติโยมที่มาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งใน ก็แวะมา ถวายสังฆทานได้นะฮะจุดนี้ เป็น จุดที่ พระรับสังฆทาน เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณวัด จุดนี้ก็มีอีกที่หนึ่งที่ถวายสังฆทานเหมือนกัน ถ้าญาติโยมคนไหนที่แวะมาเยี่ยมชมตลาดน้ำแล้วก็ แวะมาทำบุญถวายสังฆทานได้นะฮะ จุดนี้ ตรงนี้เป็นมณฑป ของวัดบางน้ำผึ้งใน ดูคืนไปเยี่ยมชมได้นะเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ขึ้นไป นี่เป็นบริเวณวัดช่วงเสาร์อาทิตย์ ช่วงนี้เขากำลังจะจัด นี่อยู่ จุดนู้นก็ เป็นตลาดน้ำนะ เป็นตลาดน้ำทางเข้าตลาดน้ำ จุดนี้เป็นจุดที่รอเทียนเข้าพรรษา ตรงนี้ จะรอเทียนเข้าพรรษา ก็ญาติโยมคนไหนที่จะแวะ มาเที่ยวตลาดน้ำเสร็จแล้วก็ แวะมาทำบุญรอเทียนเข้าพรรษาได้นะฮะตรงนี้ จะมี แผ่นเทียน ตามวันเกิด นี่ มีครบนักษัตริย์เลย มาทำบุญได้จะมีเจ้าหน้าที่เขาดูแลอยู่ จุดนี้ เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ จะมีธูปเทียนให้ ทำบุญตามศรัทธา
เห็นไหมสูงไป ให้ลุงนวลด้วย
โยมยาย
จ้า
เข้า YouTube หน่อย
เอา YouTube หน่อยเหรอ
ตรงนี้นะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็น
พี่ออสใช้รถปะเนี่ย
ที่จำหน่ายแผ่นเทียนรอเทียนเข้าพรรษา
ประจำวันเกิดของเรา
ประจำวันเกิดของเรา
อ่า
เสร็จแล้วก็ มาตรงนี้ก็จุดธูปแปะท้อง องค์พระ แล้วก็ ไปเซมซีข้างใน จุดนี้นะ จะมีเซมซี นี่ จุดนี้ก็ไหว้ ทางนี้ทางวัดเราก็จัดเป็นระเบียบ ที่ป้องกัน การติดเชื้อไวรัสก็ห่างกัน จะมีกำหนดไว้จุดนี้ นี่จะเป็นทางรับ สังฆทาน นี่จะมีเจลล้างมือก่อนจะมาถวายสังฆทานนี่จะมีเจลล้างมือ คนที่ทำหน้าที่เขาจะ ปิดหน้าปิดตาปิดปากปิดจมูกแบบนี้ ตรงนี้สังฆทานนะฮะ จุดนี้เป็น ไหว้พระพิฆเนศจะมีให้บูชาไหว้พระพิฆเนศ จุดนี้พระพิฆเนศ เสร็จแล้วก็มาด้านล่างนี้จะเป็นสะเดาะเคราะห์โลงศพ สะเดาะเคราะห์โลงศพจะมี ทำบน ดูเอาแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มา
ดาไม่อยู่
ตอนนี้ยังเป็นตอนเช้าอยู่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มา จะมีทำบน ตรงนี้เป็นน้ำมันตะเกียง จุดนี้ น้ำมันตะเกียง ก็เชิญชวนญาติโยมที่มาเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็แวะมาทำบุญได้นะฮะ ก็ทางวัดเราก็เปิดให้บริการทุกเสาร์อาทิตย์ เป็นไงบ้างญาติโยมเห็นสถานที่ทางวัดบางน้ำผึ้งใน จัดให้ต้อนรับญาติโยมที่มาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งใน ที่จะมาทำบุญ ถวายสังฆทานและสะเดาะเคราะห์ลงศพได้ตลอด ทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาได้ทุกเวลา เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวก็ขอจบคลิปนี้ก่อนโยมยายบายบายหน่อย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ